안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กนะจ๊ะ Channel หลายๆคนก็คงเคยได้ยินซีรีส์เกาหลีเรื่อง Squid Game เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามารถแกะขนมดาวโกน่าได้หรือไม่ อุปกรณ์ก็จะมี เข็มจานไว้รอง แต่ว่าในซีรีส์เขาจะเป็นกระป๋องเปิดมาแล้วลุ้น ด้วยความที่เรา professional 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 มาก เราก็เลยเอาลายวงกลมลายวงกลมลายวงกลม <laughs> เริ่ม พวกที่ตายตายตายได้ยังไงเนี่ยแกะง่ายมากดู ถ้าอย่างนี้ดันไปเล่นเกม Squid Game บ้าง ได้หลายล้านเลยนะเนี่ย ชิ้นแรกดันสามารถทำไปได้ขนมน้ำตาลอันนี้มีรสชาติหวานแล้วก็หอมคาราเมลเบาๆ แล้วทำไมในซีรีส์เขา แกะกันยากจังวะ ชิ้นแรกดันไม่ตุยเย่ 15 วินาทีเท่านั้นเอง ชิ้นแรกผ่านไปอย่างง่ายดายคือพระเอกเนี่ยเลียขนม เรามาลองวิธีของพระเอกกันดูบ้างดีกว่า เริ่ม อย่างว่าเนาะเรื่องลิ้นเนี่ยอย่าคิดไปไกล แต่วิธีกินแบบนี้อร่อยกว่าวิธีแรกนะ เลียๆแบบนี้อร่อยกว่า อร่อยจริงวะ โอเค วิธีเลียของพระเอกเนี่ยไม่ได้ผลนะทุกคน ถ้าไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยด้วย สรุปว่าเอามือเด็ดเอาง่ายกว่า กินขนมหวานมาแล้วเราก็รู้สึกผิดอ่ะ อยากหาอะไรหวานๆแล้วกินแล้วมันไม่รู้สึกผิดอ่ะอ๋อคิดออกแล้ว มีเพื่อนเราส่งบางอย่างมาให้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะทุกคน โอเคไหม อย่าเพิ่งไปไหนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนเราส่งอะไรมา เอาทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแก๊งน้องมันชี น้องๆคือผักผลไม้อบกรอบของเขาเนี่ยจะผลิตมา 2 กรรมวิธีด้วยกัน กรรมวิธีแรกก็คือกลุ่มอบกรอบ กลุ่มทอดสุญญากาศ น้องๆก็จะมีสีสันและรสชาติที่คล้ายๆคงเดิมเพิ่มเติมคือความกรุบกรอบนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มผลไม้ freeze dry ก็คือการทำให้ผลไม้เย็นจัดเอาความชื้นจากผลไม้ออกไปทำให้เหลือแต่เนื้อผลไม้ ซึ่งกระบวนการ freeze dry ทำให้ลักษณะคุณภาพของน้องเนี่ยใกล้กับของสดมากที่สุด packaging เขาดีนะน่ารัก อันนี้จะเป็นน้องฟักทองอบกรอบ นี่ทุกคน อร่อยอันนี้ อร่อย น้องกรอบรสชาติฟักทองก็ยังอยู่แต่ว่าถามว่าเหม็นเขียวไหมหรือว่าอะไรไหมไม่เลยนะกลิ่นฟักทองอันนี้ดีอันนี้ดีอร่อยอร่อย Banana Chips ก็เป็นกล้วยอบกรอบ ความกรอบยืนหนึ่ง ดีอ่ะกินผักและผลไม้ไม่อ้วนต่อไปเรามาดูน้อง mango ใครจะไปรู้ว่ามะม่วงเดี๋ยวนี้เขาเอามาอบกรอบได้แล้วเปิดซองมากลิ่นแรกที่ตีจมูกกลิ่นมะม่วง ชิ้นใหญ่นะ กรอบหวานน้องสับปะรด ไม่เคยเจอนะยังไม่เคยเจอ กลิ่นเหมือนเลเลยทุกคนแกคือมันดูกรอบมาก มีความกรอบแล้วก็ความเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังดีอ่ะอร่อย แนะนำทุกอย่างเลยอันนี้หลายๆคนหรือบางคนอาจจะเคยกินมาแล้วน้องขนุนกรอบ เปิดซองมากลิ่นนี้ที่คุ้นเคยเห็นขนุนแล้วก็นึกถึงครูมิวถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้อยากให้รู้ไว้ว่าคิดถึงนะครูมิว <laughs> ครูมิวเป็นคนที่กลัวขนุน ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ขนาดนี้เราจะไปกินคำเล็กๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียน้ำใจเขาหมดเขาอุตส่าห์ทำมาเนาะ เรามาดูอันนี้มันชี่กล้วยป๊อปฟูฟูไขมันต่ำไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสีย แถมยังไม่แต่งกลิ่นแต่งรสด้วย ว้าว เหมือนขนมนมแท่งเลยเฮ้ยเพื่อนทำแบบนี้ได้อ่ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ Amazing มาก อันนี้ดีมากอันนี้ดีเลยจริงๆเหมือนไม่ได้กินกล้วยอยู่อ่ะทุกคนเหมือนกินขนมอ่ะเหมือนเลยอันนี้ดีมากอันนี้ทำมาจากกล้วยทั้งลูกเลยนะแล้วเขาเอามาหั่นชิ้นอันนี้ดีดีมากยกให้เป็นลูกรักเลย สู่ขิตไปเลยไหม Crispy Strawberry ก็เป็น Strawberry Freeze Dry กลิ่นสตรอเบอรี่ตีหน้าขึ้นมาปึ้งอย่างนี้เลย เข้ามาเป็นลูกเลยจ้า ดูสิ ธรรมชาติ 100% ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งรสอร่อยอ่ะ ต้องขอขอบคุณทาง Munchies มากเลยที่ส่งผักผลไม้อบกรอบไหม อร่อยมาก ย้ำว่าอร่อยมาก ถ้าใครสนใจสามารถไปติดตามได้ที่ เพจ Munchies ของเขาได้เลย ไปติดตาม ไปสอบถามโปรโมชั่น สอบถามราคาได้ ช่องทางการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ โปรโมชั่นดีๆ สามารถไปดูที่เพจ Munchies ของเขาได้เลย ขายใน Shopee ด้วยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ Munchies ผักผลไม้อบกรอบอีกครั้งกราบงามๆที่ส่งผักผลไม้อบกรอบมาให้เราลองชิมได้สมหวังดังใจ ดีนะที่ดันสวดมนต์ทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน ดันก็เลยเป็นคนดีวันนี้แม่จะต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ถามว่าไอ้ขนมนี่มันอร่อยมันก็ขนมนะมันก็น้ำตาลอะ